กำลังเซ็ตเผอนะทุกคน Hi everyone everything Singapore today tonight เฮ็ดเผอให้น้องหลาดเพิ่นมาลิ่นเพิ่นมาเพิ่นมายามนะทุกคนเมื่อวานนี่ก็พากันไปประกวด ไปประกวดอันหยังก็ นางสาว
หาความพอใจ
ไปไปเชียร์การประกวดนางสาว ห่านคำพอใจ เชียร์อลิต้าจนแบบคอหอกคอแห้งทุกคน
เสียงหาย
แต่ก็แอบเสียดายบอกตามถึงทุกคน
เนาะ
แอบเสียดายเฮาในที่สอง ไม่ว่าเฮาอะไรกะตั้งความหวังอยู่แต่กะเออกะเป็นงานแรกกะบ่เป็นหยังเนาะ
อืม ไม่เป็นอย่างใส่ก็ได้
กำลังเซตเพอให้สาวหลักจังไหนอันนี้เด้อลูก สาวหน่อยเพิ่นก็ตำหยังก็
ตำถั่วค่ะ
ตำถั่ว
โอ้ย
สบายด
ตำถั่ว
ี
สบายดีจ้า
สวัสดีค่ะเฮ็ดเองกินเองอีกแล้ว
เฮ็ดเองกินเองหรือว่าเลือกตัวเอง
เฮ็ดเองกินเองใส่ดำนี้
ยกข้าวไม่ได้ลูก
หานหาจับวะนี่
แมนพาน้องรัดมาเด่นบ้านเจ๊ขาวเนาะพี่น้อง น้องรัดเคยมาเจ๊คืออะไร
กะขั้นแหวะกะหลาย
เดือนที่สองบอก
หลายเทื่ออยู่แต่ขันนอนก็สองเทื่อ
แต่ว่านอนครั้งแรกบ่
สอง
สอง
บอกเดือนที่สองนะ
แม่นมาก็บ่สุกบ่นะ
มาเดือนที่สอง
เดี๋ยวสิแปดเทื่อ
เออเนาะ เจ๊น้อยพวกคนก็ไปเที่ยวอีกได้หนิ ไปอันทุ่งกาบ่เฮ้ย
แม่น แล้วก็สิไปธรรมราช
ตำบักหุ่งนั่น นี่แล้ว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 เบิ้งเบิ้งจะเอาพักให้แป๊บนึง
เย้ สบายดีเด้อ เอฟ ซี เจ๊ขาว
เจ๊ขาวสิเนาะ
เซโนเซใจเซจังใดกันเนาะไม่ว่าเทิง
โอ้ปลาแดกเสียบเลยนี่
ปลาแดกแซ่บบ่ปลาแดกแซ่บต้องมีนอน แต่ห้าจะตักนอนใส่ว่าซาน ประเทศขมกขม
ใช่จ้ะ
มันพริกไทยเออลืมใส่ให้เออลืมเป็นนัวก็ลืมยังไม่ได้ใส่แต่ว่า
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่เออลืม
เออ เจ๊ขาวแล้วกินหัวอะไรเนี่ย
ลืมใส่เป็นนัว นึกว่าอันนั้น นอนจากโมงเมื่อคืนนี่
หาพวก หาพวก
เป็นเรื่องปกติ
แม่ตัดตัดคลิปกูบ่แล้ว
ตัดคลิปไปแล้วซ้ำ เพื่อหันเจ๊ค่ะจักหน่อยให้เล็กน้อยเห็ดนั่นน่ะก็ ซอยนะเห็นไหม ปิ้งไก่กับปิ้งเรื่อยๆนะทุกคนจักหน่อยสิรีวิวปิ้งไก่ สะจักหน่อยอันนั้นได้ลูกอันเนี่ยหนึ่งข้าวนี่เด้อหนึ่งข้าวติ๊บหนึ่งบ่แม่นหนึ่งข้าวหวดหนึ่ง สิรีวิวปิ้งไก่แซ่บอยู่บอกคนสวย อ่ามี เอฟ ซี มาเลยเนาะฮูจัก เอฟ ซี
เห็นทางนี้บ่
ถ่ายทั้งนี้เข้ามามันจังอะไรอ่ามันจังมันจังยังกับเขาเอิ้น มันจะงามในหนึ่งสิแม่รีวิวปิ้งไก่นะทุกคนเพราะว่าก็ไม่ได้ลงรีวิวปิ้งไก่นอกจากน้องๆคนมาเยี่ยมมายามนี่ปิ้งไก่ฮันจีขาวซีโนเซใจ ซีจังใดให้กินปิ้งไก่เซ่ แซ่บๆเลยจ้าปิ้งใหม่ๆนี่ในเตากันเนาะ ปิ้งช่วงนี้ก็ปิ้งเรื่อยๆถามว่าขายดีบอกกะพอขายได้น้อยนึงว่าซานว่าจะได้เจ้า อัวเป็นอัวหวานนะทุกคน อัวหวานหม่ำหม่ำ หม่ำงัวสิ้นเป็นสิ้นหมูบ้า
เขาสิซื้ออันนี้จ้ะ
ซื้ออย่างเอาไปอุ่นเลย
ซี ซีหมูตัวนี้
สิ้นหมูนี่ เด็กที่เราเอาอันนั้นดิ แค่ครับมันไม่ลายบอกกับพออันนั้นเรื่อยๆ จัดในเพิ่นก่อนนะทุกคน เพิ่นสิเมื่อบ้านได้ก็ จะหน่อยอันนั้นนี่นะลูก จะหน่อยซอยอันนั้นนี่เด้อ ผักบัว
เอาที่สิซื้อ
ว่า ตักไข่ ตักไข่ก่อนนิดนึง ไปกิน
ตบดวกไข่
ต้มไข่
โอ้อุ่นไหมฮะ
อุ่นใหม่ไข่จังห้างเพราะว่าเอาข้าวว่าจะกินเมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้กิน
โอ้
ก็เลยเอามาใหม่ไป
อันนี้ข้าวเช้าเนาะ
ข้าวเช้าของเราเป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติ
น้องดาดเพิ่นกินเฟอ
สลัดกาเช้าสื่อเสียงโด่งดังมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป
คน
ปัจจุบันได้เกาะ
การ
ฮะ
อันสารวัตรคือกัน
อยู่สารวันสวะเออ มันกินมากินข้าว
คนสารวัตร
รู้จักกันบ่
ในใน
เขาจะเขาเขาจะเขาเฮ้ยเขากะ
เด็กกินหลอกกับแม่นั่นดิ
ซ้ำหนึ่งกูได้
สลัดกินเปิดนะ
มาน้องดันมากินเส้น
มากินเส้น
มักสดหน้า
ห่านเจ๊ขาวกับมีขายปิ้งไก่ขายตำขายเฟอ
แต่ก่อนเจ้าคือบ่เห็นขายเฟอร์บ่
ขายจะโดนขายมาเป็นสิบปีแล้ว
ร้านเท่าไรสาว ข้อยกินได้เลยนะฮะ
กินเลยเลยอันนี้ใส่อะไรก็ได้
ข้อยอยากกิน
กิโล
ว้าว
รสชาติก็สิแตกต่าง
คือว่า
อ่ะรสชาติสิแตกต่างก็
เจ๊ขาวเพิ่นกินหวาน
กินหวานไรเงินบะเด้อเด้อเด้ออ่ะไก่
โอ้
สองโตแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งนะทุกคนขอไหลเงินเพิ่นก่อน แขกกามาเรื่อยๆประมาณนี้แหละสักหน่อยก็กินข้าว
เขา
เป็นไดเพอห่านข่อย
แซ่บแต่ว่าข่อยสิกิน
ข่อยก็สิกินเพอคือกัน
ข่อยอยากกิน
ทุกคน
กิน
เอ้ย
ที่เรา
เค็ม
ว่าสิไปนั่นนะ
ที่ไปใส่
สิไปส่งอลิตา
เออเจ้านายเขาจะมาบ่
แม่
แม่น
เออได้ได้ได้ เจ้านายอาริต้ามา
กินข้าวแล้วเนาะทุกคนเฮาก็สิออกไปส่งอลิตาอยู่โรงเห็น
เด้อเด้อขอบใจเด้อเด้อ อยู่ตรงเห็น
สีโตนางจะตาบวมเบิด
อืมแบบว่าเนาะ
เออสมองมาให้อ่ะ
แบบว่าสะดุด สะดุดตอบคำถามเนาะท่านบอก ขอบใจหลายๆเลย เพิ่นนั่นน่ะนะสะดุดตอบตอบคำถามนะ ฮะ มีอยู่ตอนนี้ แบบว่าคนที่ได้ที่หนึ่งเขาพอตอบคำถาม
กินข้าวแล้วเฮาจะสิออกไป
แบบว่าบสะดุดแล้วก็ อาริต้ากับอีกเบอร์หนึ่งเซโนสะดุดหมดสองคนนะทุกคนก็เลยได้รองอันดับหนึ่งกับบ่เป็นหยังเวทีแรกอ่ะเป็นกำลังใจเพิ่นเลยเนาะทุกคนเนาะ
เฮ็ดดีที่สุดแล้ว
เฮ็ดดีที่สุดแล้วเพิ่นก็เวทีแรกทำได้ขนาดนี้ได้ที่สอง
โอ้ปีหน้าเขาสิไปยังบ่
แม่นติดหนึ่งในสามเด้
ติดหนึ่งในสามเพราะว่า
เดี๋ยวเขาเขาอยู่เซโนเขาสิ
อ่าซะหน่อยว่าสิประกวดแต่เจ๊ขาวบ่
จะ จะสิเป็นสปอนเซอร์ให้อยู่บ่
บ่
โอ้ย
บ่ไปเสียจ้า ยกเลิกการประกวดจ้า
ว้ายแรงมาก
ถ้าบ่ฮู้จักกันสิวะ
เออบ่รู้จักค่ะก็บ่ได้ไปเสียอีกนะจ๊ะ
โอ้ย
ก็ยกเลิก
เอาเขาเถื่อคอยบอกว่าอะไรเถื่อคอยเป็นร้านเจ้าเดี๋ยวแม่
เออครับเป็นร้านกระเซียเต็มที่คอแห้งแล้วแหละอุ้ยเลิศเป็นเลิศ
เออ
เสียงจนบ่มีอันนั้นจะหัวหัวกันนี่
เลยเลย เออ
ลูกจนหายอันนั้นก็ได้
เออ
ตีต้นอามีเนาะ
อามีให้ อยากถ้าไปเบิ่งในคลิปเจ๊ขาวเดิมบรรยากาศในคลิปน้องรัดคลิปสันหน่อยอา
เสียงดัง
บายโย
กอยนะ
อืม
จังหน่อยเจ๊ขาวจะเพชรเพอกินกัน ตอนนี้เจ๊ขาวก็กินเฝอนะ แต่ว่าสิปรุงใส่น้ำส้มสายชูนิดนึงว่าซั่น
เดี๋ยวมาคือข่อยเนาะ
บางคนเขาจะหมักอันนั้นนะ
มักมักนาว
หมักนาวเขาพอน้ำส้มสายชู
ไปมันเนาะ
เผ็ด
เพราะว่าบางทีแบบ ไปกินแบบร้านนี้ก็มันจะเสียงสวน
ส
ทานเขาไปกินเนาะเสียงมันกันเนาะ
ตา ฮะ
มันจะเข้ากันแซ่บ
บ้านยังก่อนนี่ก่อน
ฮะบ้านใส่ ใส่น้ำตาลสองบวงเบาๆ
เป็นเมืองใหม่
บ้านใส่เนี่ยมุงย่านใส่อุดมบ้านเจ๊ขาว
แต่ว่าเป็นเมืองเทโน
ฮะเป็นเมืองอุทุมพรเมืองเมืองเซโนอุทุมพร
เทโนนี่เป็นบ้านบ่
เพื่อเซ เซโนนี่เป็นเมืองเซโนเป็นบ้านบ้านเซโนมีบ่ลืมไป
เป็นเมือง บ่เมือง
เขาคือว่า
เมือง
บ้านบ้าน
เป็นใจเทโนค่ะ
ฮะ
ก็ก็เอิ้นตะกี้มันก็
แต่ก่อนเป็นเป็นเซบ่มีน้ำเด้
เซโน่เลยบัดนี้เขามาใส่อุตภพร
เออแต่ก่อนหันซื้อหันแต่เทโน
อืม
ลูกไปเอิญกัน
แซ่บ เป็นเซบ่มีน้ำเขาก็เลยเซโนมันเซแบบว่าวันอื่นเขามีน้ำหมดอยู่นี่บ่มีน้ำเนี่ยเซแอนมันบ่ติดกับน้ำมันเป็นเมืองผ่าน
อ๋อ
สิไปเวียดนามสิไปไทยสิขึ้นเหนือลงใต้ต้องผ่านบ้านเจ๊ขาวในหนึ่งว่าซะ
แต่ว่าเป็นเซโน
เป็นเซโน
ก็ว่าเป็นเซวัน
ฮะ เซสวรรค์บ่
เซบัง
สวรรค์มันมีน้ำคลองเลย กินหลอกออกหวานหน่อยหนึ่ง กินแล้วน้องหลาน
คุณบ้างค่ะ
แซ่บ อร่อยมากค่ะ
แล้วคอยลง
มื้อหน้าจังว่ากันมื้อหน้าทัดสิกินทัดสิมา เป็นไรกา สิขวดที่ลอยกิน
โอ้
ที่รอใหม่เด่นในในตู้ก็มีอยู่ไม่ได้กินเพอทุกคน
เขาบอกว่าคุณว่ามาอื่นไอ้ดิน
บ่
อย่าพูดว่าคุณเจ๊เหรอเจ๊
ยังบ่ได้เมื่อ เพื่อไปว่า เขาจะบุญบุญบุญส่งเฮือนเดี๋ยวเพื่อขายดีเดี๋ยว
แม่นแน่นอน
แบบเป็นเพราะว่าถ้าเป็นเมืองผ่าน
ถือถือมือเดียวกันบ่กับปากเซ่
มือเดียวกันแม่นอันเดียวกันเพราะว่าออกพรรษาแข่งเฮือกับแข่งมือเดียวกัน
มันเป็นเมืองใหญ่ว่าซั่น
อืม
น้องชาวบ้านมือเดียวกัน
อืม
มือเดียวกันพอประเทศ
อืมใช้กระเป๋าอะไรเขาเลยครับ
รับอยู่ไทย
อยู่ไทยอยู่มุกดาหารกับมือเดียวกันบอกคนละมือบอก
ออกพรรษาคือกัน
ออกพรรษาคือการจะแข่งอยู่ไทยก่อนแล้วมาแข่งอยู่ลาวบ่แต่ละปี
นั่นแหละจะแม่นเนาะ
ลาวไปแข่งอยู่ไทยก่อนแข่งอยู่มุกดาหารแล้วกัน กินจากไก่พักไปหลายครับ
จะเผ็ดนะ เผ็ดค่ะพริกเพิ่น
มันจะเผ็ดเผ็ดเลยแหละ สักหน่อยอาริต้าครับ อาริต้าครับบาโย อากอย
ทางคน
น้องฝน แฟนบาโยสิมาหับสาวหน่อยครับอาริต้า
อ้าว รัด
ว่าสลัด ไปบ้านอาริต้า นอนพุ่นบ่หรือว่าอย่างไร จะนอน
น่าจะนอน
น่าจะนอนพุ่นแหละ
พอเมื่อคืนนี่แม่ตาก็บอก
อืม
มาได้ละสิไปหา
โอ้
มาได้สิไปดงเห็น
ยังเป็นนอนพุ่นล่ะค่ะเพิ่นอาจสิได้กลับเลยบ่ท่านได้กลับมื้ออื่น
มื้ออื่น นอนคืนหนึ่ง
เพิ่นก็แบบว่าเป็นสาวแบบว่าลาลา สิ ขอบคุณครับ เฮาเสียงคันคนอื่นจำเสียงได้เขาจะหู้เลยว่าเจ๊ขาว ห้องละห้องอีกเนาะ
คือจังหวะจะเสียเบอร์สอง
บ่ ถ้ามีแต่บ่ฮู้ดิซิโน
เออกับบ้านเจ๊ขาวเนาะ
ตอนตอนไปหักอะเสียอาริต้าคนเดียวแต่เขาก็ยังให้แบบว่าเออ
บ้านเฮาได้อีกกัน
บ้านเฮาบ่บ้านเฮาได้ก็ได้อาริต้าได้ก็ได้
เออ
สองเฮากับบ่ได้แต่
ทีแต่ว่าเออเสียเบอร์สอง
ก็ว่าสิเสียหลายคน
เนี่ย
พี่น้องเขาอยู่ทางดัง
พี่น้องเขาอยู่ทั้งหลังทุกคนเซโปนก็อยู่ทั้งหลัง สวรรค์ก็อยู่ทั้งหลัง
บอกเขาว่าอุ้ย
เมืองพีนก็อยู่ทั้งหลังมันยังก็อยู่ทั้งหลัง
มองงามเบอร์นี้มองงามกว่าเจ๊ขาวหรอวะเด้อวะ
เออกับเมามอยแบบว่าเล่นท่าเออ
อยากมาตีมันทำมาซอยด้วยเนาะ
สิบซอยได้ได้การนั่งน้ำกันเนาะ
บ่เกี่ยว
คนก็เออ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 อยู่เมามอยไปเล่นท่ากันแล้วคุณนิเตี้ย
ผู้นี้ก็แบบเออตีสนิทกับเขาเดียวกับตีว่าเสียเข้าไปอีกแล้ว ลูกจะเบอร์ยังคนน่ะ
ลูกจะเบิร์นยางเสียแบบว่าโอ้ยเขาเห็นแล้วเขาแล้วเขาก็โอ้ยเออขอบใจขอบใจขอบใจเขาก็ อุ้ยสวยเนาะสุดนี่สุดเด่นเลิศ
เด็ดเนาะคนวะ
เลิศ ปรับอารมณ์แทบบทันทุกคนแต่แต่ก่อนอาริต้าไปแล้วมาเซโนมาอีกเซโนกับแบบเป็นบ้านเจ๊ขาวก็นั่นบัดอีกสามเมืองอีกท่านอยู่ทั้งหนังหนังหนังทั้งวังเจ๊ขาวพอมีพ่อมีแม่มีพ่อมีมีเอื้อยแล้วก็มีผู้หนึ่งก็มีอย่างกันนะสาวกับพ่อ เจ๊ขาวกับลินทาสุดฤทธิ์จ้ะ ว่าอะไรกันยายเขาเลยยุ่มยุ่มคืนเนี่ย
มีแต่ว่าเขาตีสนิทเนาะ
อืม เสียงมันดังเขาไปยินมันได้
เปลี่ยนอารมณ์ท่านเนาะ
อืม
เกือบแม่นบลอดมาบาทเนาะ
อืม
ดูคอยเด้อดูคอยเด้อแล้วว่ะ
อืมแล้วแล้วจะคิดบ้านลูกสาวใคร บ้านแล้วเห็นเขาเสียม่วนเดียว
เปลี่ยนซอยแน่
อืม แต่ก่อนเสียเสน่ห์เสียเสน่ห์เสีย แซ่บๆทุกคน อิ่มเลย
เอากะปิซื้อ
ฮะ น้องวาดก็อิ่มไวเลย กินลายๆจนโดนมาเทนหนึ่ง
นะ มันดีม
เหมือนอิ่ม
คอยก็จักเดือนละ
ถ้าหน่อยต้องสมัครอยู่นะคนว่าบ่มักหวานนะคนมัก คือขึ้นครับ
คอยบริมาจักเดือนหรอ
ไอ้ทอดกรอบไปก่อน
ไม่เจ๊ขาว ตอนนั้นก็ประมาณสองสามเดือนเนาะได้เนาะ
กว่า
สี่เดือนบ่
สี่เดือนละหาเดือนเลย
แม่นบ่
แป๊บเดียวมันก็แป๊บเดียวมันไว
ข้อเดียวเนาะ
ลงมา มันจะลำหน้าพอมา
อืม เออ
หลายเดือนแล้ว แดงๆทุกคน
ก็ป่า
ไม่จือปะ
เริ่มบ่จืดเนาะมันโดนอะไรเลยทุกคนเจ้ากะ ถามว่าไปไปมามามันกะ ลงปักเซกับโดนโดนลงเทื่อหนึ่งตอนนี้ฮะ
เนาะ
เพราะว่าร้านก็สิไปเฮียนเนี่ยเนี่ยมอขอแล้วคนตั้งใจไปเรียนมอขอร้านเจขาทำบิด
ไอ้เจ๊ขาว
นี่ไหนยิ่งสวรรค์เหรอ
แม่นอยู่สวรรค์
กูเอื่อย
อนุหมอ
น่ะแม่นแม่น
อืมมันบอก
บริหารธุรกิจ
ตัวนี้ได้จังสีมี
เลิศ
นะ
วิชา
คือแน่
ใจเจ๊ขาวอยากไปเรียนการยาไปแบบ
เป็นกันยาก็เลิศ
ไปเป็นหมออะไรไปเรียนหมออะไรแล้วเรียนการยามาขายเครื่องมาขายยาในห้างในเฮือนเห็นไหม
เปิดห้างขายยาอยู่เฮือน
แม่
ก็เลิศ
อันนั้นมันยักษ์ดีเพราะว่ามันบ่บูดบ่เน่าเดี๋ยวเขาขายยานะก็ว่า
แม่นเลิศแต่
อืมมันก็ค่อยยืดอีก
คนเก็บคนสั่ง
ที่
อย่างเนาะ
มาเดิม
จบมาเขาก็มาเปิดอยู่ห้างห้างเปิดคลินิก
แม่นเปิด เปิดคลินิกเปิดยังก็ได้
ขายยาอืม
ขายยา
ไปเลิศอยู่ไรยาขาว
ก็เลิศนะอันนี้ก่อนให้เพิ่นไปเฮียนอันนี้ก่อนคันเพิ่นมีไฟแหละก็ส่งต่อแล้วก็ส่งไปต่อนะเพราะว่าเพิ่นเฮียนนี่มีแต่อีก เพิ่นเท่ากันอยู่สิบแปดเด้
โอ
สิบ้เจ็ดอย่างสิบแปดแล้วก็ เพิ่นไปเฮียนสี่ปีกับพอดีพาเพิ่นเท่าสองแล้วไปต่อเฮียนกันยาอีกสี่ปีสมมติก็เป็นเท่าสี่ปีก็ยังบ่สายเด็กน้อยคู่มื้อเนี่ย
ฮอด
ให้เพิ่นเป็นไปเฮียนประสบการณ์
เก็บเกี่ยวความรู้
อืม ขอกินก่อนเด้อทุกคนนะ ลาและคลิปนี่ยังไดกาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้แน่จะมาสิกินคำใหญ่ยันคนอื่นแบบว่าว่าว่าเจ๊ขาวกินหมูหม่ามนะใช่ๆกับหมูหม่ามอีหลีนี่คือสลัดเป็นสาวเรียบร้อย
คำใหญ่คือกัน
ขอให้บ่เรียบร้อย
แต่สำหรับกันเรียบร้อย บ๊ายบายเด้
บ๊ายบายนะก่อน
อ
บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย